หั่นราคาสูงสุดถึง 30,000 บาท
5 ตันจุกๆ อยากได้ต้องรีบมาจัดค่ะ
เราไม่ขายเราขายเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้น
มากับคลิปนี้นะคะหั่นราคาสุดพิเศษค่ะ เหลือเพียงแค่ 529,000 บาท 40,000 นะคะ
เราไม่ขายนะคะ เราลดให้เหลือเพียงแค่ 509,000 บาทเท่านั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลดล้างสต๊อก
หั่นราคาครั้งยิ่งใหญ่
ลดมากกว่าครึ่งแสน ไปดูกันเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ เจ้า Toyota Revo Smart Cab ค่ะ หน้าหมูป่าหล่อๆ แบบนี้ปี 2021 ค่ะ สีดำแบบนี้หล่อมากเลยนะคะ จากปกติขาย 498,000 บาทค่ะ มากับคลิปนี้นะคะหั่นราคาสุดพิเศษค่ะ ขายเพียง 459,000 บาท ลดไปเลย 40,000 บาทค่ะ และถ้าใครมองหา Isuzu นะคะ หล่อๆ สีเทาแลมโบค่ะ คันนี้ปี 2022 ค่ะ ปกติราคา 569,000 บาทค่ะ มากับคลิปนี้นะคะหั่นราคาสุดพิเศษค่ะ เหลือเพียงแค่ 529,000 บาท 40,000 นะคะ ออกรถภายในเดือนนี้เท่านั้นค่ะ
มาเลยค่ะใหม่พามาดูรถครอบครัวนะคะ ตัวนี้นะบรรทุกของได้บรรทุกคนได้นะคะ มาพร้อมกับ 4 ประตู Toyota Revo ปี 2016 เครื่อง 2.4 เท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้สุดหล่อของเรานะคะ ยกสูงและมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ยังไม่พอโคตรประหยัดน้ำมันอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครอยากได้ต้องรีบมาเลยนะคะ จากปกติคันนี้อยู่เพียงแค่ 569,000 บาท เราไม่ขายนะคะ เราลดให้เหลือเพียงแค่ 509,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
มองหารถเก๋งแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันค่ะ Toyota Vios เครื่อง 1.5 ปี 2018 ดูด้านหลังเลย เก็บของกว้างๆแบบนี้นะคะ คันนี้ก็หั่นราคาโคตรถูกเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีม ตัดกับคอนโซลสีดำหล่อหรูมาก 389,000 บาทเท่านั้นผ่อน 6,000 ตลอดสัญญารีบโทรมานะคะ ผู้หญิงวัยทำงานอย่างเราขับขี่สบายแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับ Vios รถปี 2018 เบาะหนังนุ่มๆแบบนี้ดูแลง่ายหั่นราคาโคตรถูกเพียง 379,000 บาทเท่านั้นค่ะผ่อน 6,000 ตลอดสัญญารีบด่วนนะคะ
สุดหล่อสุดเท่กับคันนี้ Isuzu D-Max Spark เครื่อง 3,000 จัดให้เลย ตอนเดียวติดคอกเพลาลอย หั่นราคาให้เลยนะคะสำหรับเดือนนี้เท่านั้นจากปกติราคา 589,000 บาท เราไม่ขายเราขายเพียงแค่ 559,000 บาท หมดเขต 30 พฤศจิกายนนี้ค่ะ นี้เจอกันกับ Toyota Revo Smart Cab หน้า Rocco แบบนี้เลยนะคะ มีไฟตัดหมอกปี 2018 หั่นราคาให้เลยจากปกตินะคะอยู่ที่ 429,000 บาท เราไม่ขายเราขายเพียงแค่ 99,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 2 ปี 24 ชั่วโมง ยังไม่พอจัดไฟแนนซ์ถึงที่มอบรถถึงบ้านสนใจโทร 0814999044 ค่ะ Toyota Revo Smart Cab ปี 2021 ไมล์วิ่งเพียงแค่ 30,000 เท่านั้นเองนะคะ หั่นราคาให้เลยสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ จากปกติ 439,000 บาท เราไม่ขายเราขายเพียงแค่ 49,000 บาทเท่านั้นเอง
และนี่เลยนะคะสำหรับใครมองหารถตู้แห้งค่ะ เราก็มีค่ะ Isuzu 1.9B คันนี้มากับปี 2018 นะคะ จากปกติขาย 429,000 บาท มากับคลิปนี้นะคะ หั่นราคาสุดพิเศษ 30,000 บาทค่ะ เหลือเพียง 399,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาดูภายในพร้อมกันเลยค่ะ ข้างในนะคะบอกไว้ก่อนว่าวิ่งน้อยมาก ข้างในใหม่กิ๊กมากนะคะ วิ่งอยู่แค่ 21,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เป็นไมล์แท้ด้วยนะคะ แล้วก็เบาะหนังนะคะทำความสะอาดง่ายๆแบบนี้ค่ะ และนะคะด้านหลังค่ะ รองรับน้ำหนักได้ถึง 2-3 ตันนะคะ เพราะว่าใส่ล้อกระทะบรรทุกให้ไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ใครสนใจรถคันนี้ให้รีบเลยนะคะ หมดเขต 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นค่ะ
5 ตันจุกๆ อยากได้ต้องรีบมาจัดค่ะ แนะนำเพลาลอยคันนี้รถปี 22 ขายแค่เพียง 579,000 บาทเท่านั้น ไม่แค่ 40,000 เท่านั้นค่ะ อยากได้รีบโทรมาเลยค่ะ
มองหารถกระบะตอนเดียวติดคอกเพลาเดิม ราคาประหยัดกับ Isuzu All New D-Max 1.9B คันนี้ปี 2016 หั่นราคาสูงสุดถึง 30,000 บาท จากปกติ 389,000 บาท เหลือเพียง 359,000 บาท
ลดล้างสต๊อก
หั่นราคาครั้งยิ่งใหญ่
ลดมากกว่าครึ่งแสน
มีจำนวนจำกัดโทรด่วน 081-499-9044
081 499 9044